สามสิบ วันก่อนกลับประเทศไทยนะครับ ระยะเวลาเกือบเกือบสองปีเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจย้ายประเทศครับ อยากจะบอกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ มันไม่ได้มีอะไรง่ายนะ บางคนทัก ดี เอ็ม โบมาแล้วก็ถามว่า เออ พี่โบคะ หนูจะเรียนอะไรดีคะ แน่นอนครับว่าถ้าพูดกันตามตรงตัว student visa เนี่ยก็เป็นวีซ่าที่สามารถเดินทางข้าม หรือว่าได้วีซ่าของประเทศเขาเพื่อที่จะเข้ามาในประเทศเขาได้ง่ายที่สุด แต่วีซ่านักเรียนอ่ะมันก็มีหลากหลายเมืองนะครับ โดยส่วนมากแล้วอ่ะที่ไทยอ่ะเขาจะมีเมืองหลักๆ ให้เราเลือกทั้งหมด สาม เมืองครับ หนึ่ง คือโทรอนโต สอง คือแวนคูเวอร์ สาม คือมอนทรีออล ข้อดีของเมืองใหญ่ก็คือแน่นอนครับ มันเป็นศูนย์รวมของการศึกษาเลย หมายความว่ายังไงคุณก็มีที่เรียนมีคอร์สเรียนแน่นอน แล้วก็มีหลากหลายราคาให้เลือกมากๆนะครับโบเนี่ยตอนที่โบมาโบอยากจะฝึกภาษาอังกฤษด้วย โบก็เลยขอเอเจนซี่ว่าเอเจนซี่ครับผมขอเมืองที่คนไทยอยู่น้อยโทรอนโตกับแวนคูเวอร์เนี่ยเป็นเมืองที่มีคนไทยอยู่ค่อนข้างเยอะครับ ในสามเมืองเนี้ยเมืองที่มีคนไทยอยู่น้อยที่สุดก็จะเป็นมอนทรีออลโบก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไปมอนทรีออลเลย แต่เอเจนซี่เขาก็เตือนโบนะว่าเออคุณโบคะมอนทรีออลเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่พูดสองภาษานะคะ จะมีภาษาฝรั่งเศสกับภาษาอังกฤษโบก็บอกว่าแล้วแล้วพอถ้าสมมติว่าผมได้อังกฤษเนี่ยมันมันอยู่ได้ไหม เขาบอกว่าได้ค่ะ เขาจะพูดกันครึ่งต่อครึ่งประมาณนี้นะคะ ได้คอร์สเรียนคอร์สเรียนอะไรต่างๆนานาแล้วส่วนของคอร์สเรียนเนี่ยถ้าคุณแบบว่าติดต่อเอเจนซี่เนี่ยเขาจะจัดการให้คุณทั้งหมดจะเป็นการทำวีซ่ายื่นไปว่าเราเรียนอะไรได้วีซ่ามาปุ๊บบินข้ามมาปึ้งถึงมอนทรีออลลงมาถึง Bonjour salut ก็เป็นเป็นเมืองภาษาฝรั่งเศสเลย คือคำว่าครึ่งครึ่งเนี่ยมันไม่ครึ่งจริง คือหมายความว่า ภาษาแรกที่คนคิวเบกคัวก็คือชาวคิวเบกที่มอนเมืองมอนทรีออลเนี่ยคือรัฐคิวเบกนะครับ จะพูดกันเลยอ่ะก็คือภาษาฝรั่งเศส ซึ่งไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศสจากประเทศฝรั่งเศสนะ จะเป็นภาษาฝรั่งเศสแบบคิวเบกคัวก็คือแบบคนมอนทรีออลพูดกัน ซึ่งโบภาษาฝรั่งเศสคือศูนย์เลย โบไปถึงเนี่ยโบมีbudget เงินค่อนข้างจำกัด อ่า แล้วแล้วที่โบเลือกคอร์สเรียนนั้น เพราะว่ามันจะได้วีซ่าทำงาน สอง ปี อันนี้คือที่ที่ตอนแรกที่เอเจนซี่คุยกันไว้ ก็คิดว่าเออสองปีเนี่ยพอจะมีเวลาหาช่องทางในการที่เราจะสามารถ settle down ตรงนี้ได้ปุ๊บมาถึง ปัญหาแรกภาษาฝรั่งเศสเนี่ยทำให้โบทำงานที่เกี่ยวกับที่มีการสื่อสารนะกับคนอื่นๆไม่ได้แล้วตัดทิ้งไปได้เลย งานเสิร์ฟ งานเสิร์ฟอาหารที่คิดว่าเออทำแล้วน่าจะได้ทิปแล้วพอจะมีเงินแบบว่าใช้กินนิดๆหน่อยๆเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย แต่ว่าโบมาเนี่ยโบเอากล้องมาด้วย ก็โชคดี ที่ว่า ก็หาหางานหา job เก่ง หาแบบว่าหาฟรีแลนซ์เก่ง ก็ไปทำงานถ่ายรูป เพราะว่าเอาจริงๆงานที่โบได้ทำอ่ะมันคือ kitchen helper kitchen helper เนี่ยมีหน้าที่ที่ช่วยหั่นช่วยเตรียมผักช่วยเตรียมครัวนะครับ อันนี้เป็น job แรกที่โบได้ทำเลยเพราะว่าไม่ต้องใช้ภาษาฝรั่งเศส ก็คือทำงานอยู่ในครัวเลยก็มีพี่คนไทยมีต่างชาติบ้างก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่ามันก็จะได้เป็นเงินเดือนขั้นต่ำของมอนทรีออลประมาณ สิบสี่ สิบห้า เหรียญประมาณนี้ต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าทำถ้าทำตามชั่วโมงพาร์ทไทม์หรือทำ ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยอยู่ไม่ได้ ต้องทำแบบว่าสักประมาณ สามสิบ ชั่วโมงอะต่ออาทิตย์ แล้วก็บวกกับเรียนอีกโบเรียนวันละ ห้า ชั่วโมง ห้า วันต่ออาทิตย์ก็ ห้า ยี่ห้า ก็เรียกได้ว่าวันวันนี้ก็เหลือแค่เวลานอนอย่างเดียวละ ก็ทำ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 ไปตอนแรก Kitchen Helper แล้วก็ หา พยายามหาหางาน งานถ่ายรูปไปด้วย เพราะว่างานถ่ายรูปมันก็จะได้เงินเยอะกว่าหน่อย ก็หา connection หางานถ่ายรูปคือกะว่า settle down ที่เมืองนั้นไปเลย เพราะว่าจริงๆ เมืองมอนทรีออลเนี่ยถ้าไม่ถ้าไปอยู่จริงๆเนี่ยเขามีคอร์สเรียนภาษาฝรั่งเศสให้ฟรี ก็คือคุณต้องไปสมัครแล้วคุณก็สามารถเรียนภาษาฝรั่งเศสได้ แต่คุณต้องหาเวลาว่างให้มันตรงกับคลาสของเขา แต่คลาสของเขาเนี่ยก็มีหลากหลายอีก แต่โบอ่ะไม่ได้มีโอกาสได้เรียนภาษาฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่มีเวลาเหลือแล้ว อืม ก็เรียนเรียนเรียนไป วีซ่าที่คิดว่าเรียนจบมาแล้วได้สองปีเนี่ยรัฐบาลเขาเปลี่ยนกฎ หมายความว่ารัฐบาลแคนาดาเขามีสิทธิ์นะครับที่จะเปลี่ยนกฎเมื่อไหร่ก็ได้ เขาเปลี่ยนกฎปุ๊บวีซ่าโบได้เพื่อนโบเนี่ยได้ปีบ้างสองปีบ้าง ปีครึ่งหนึ่งปีโบได้ไม่ถึงปีนะครับ เพราะฉะนั้นพอวีซ่าไม่ถึงปีเนี่ยต้องทำยังไงต่อ โบก็เลยต้องไป search หา โปรแกรม พี เอ็น พี Provincial Nominee Program หมายความว่ามันจะเป็นโปรแกรมพิเศษของแต่ละรัฐหรือของแต่ละจังหวัด ทีเนี้ย ถ้าคุณจะมาแล้วแบบว่าอยากทำงานแบบว่าสาย professional เลยอ่ะเขามีคนเยอะแล้วนะครับ เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องการไม่ได้ต้องการสายนั้นขนาดนั้น คือถ้าจะมาเป็นสาย professional อ่ะ คุณจะต้องเป็นแบบว่า เก่งในเก่งอ่ะ คุณต้องเป็นดาวดาวในหมู่ในในท้องฟ้าที่เปล่งประกายมากๆ ก็คือแบบว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นที่ทำงานตำแหน่งนี้ได้ ซึ่งมันไม่มีงานที่ มันเป็นอะไรขนาดนั้นอ่ะ ถ้าพูดกันตามตรงอ่ะ เพราะฉะนั้น รองลงมาก็คืองานที่เขาต้องการคนก็จะเป็นงานใช้แรงงานนะครับ อ่า เป็นงานอ่ามีมีมีรวมถึงเชฟด้วย เชฟแม่บ้านเด็กเสิร์ฟอย่างเงี้ย อ่าโบก็เลยย้ายเมืองวีซ่าโบเหลืออยู่ประมาณ เก้า เดือน แล้วโบสู้เฮือกสุดท้ายเลยกับ พี เอ็น พี โปรแกรม ก็คือย้ายเมืองมาเมืองซัสคาทูนอยู่ในจังหวัดสแกตชวอน ซึ่งพูดไปเนี่ยแม้แต่คนแคนาดาเองก็บอกว่าอยู่ตรงไหนเอ่อมันเป็นเมืองที่แบบเนี่ยครับก็ ให้ดูรอบๆนะฮะว่ามันแบบว่า <laughs> ต้นไม้เป็นเมืองแบบ เป็นเมืองสงบสงบนะครับขนส่งสาธารณะจากรถไฟฟ้าเนี่ยตามเมืองใหญ่เนี่ยอันนี้ก็คือเหลือแค่รถบัสอย่างเดียวที่มาแบบทุกครึ่งชั่วโมง ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ทุกหนึ่งชั่วโมงคือคืออยากให้นึกภาพตามให้ออกนะว่าสิ่งที่คุณถ้าคุณต้องการย้ายจริงๆอ่ะคุณต้องมาเมืองแบบนี้ เมืองแบบนี้อยู่แบบนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่เมืองที่มีลักษณะเหมือนกรุงเทพแบบว่ามีรถไฟฟ้านะคะ ไม่มีอะไรนั่นนี่ให้ทำไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ก็อยากจะบอกว่าทำอย่างนั้นได้ไหมมันก็คงมีโปรแกรมที่คนที่เขาทำได้แหละ มันคงมีแต่ว่า อยากจะบอกว่า way ที่แบบมันง่ายอ่ะมันมันไม่มีนะครับทุกทุก way ยากหมด ถ้าคุณจะไปสู้ในเมืองใหญ่คุณการแข่งขันสูง ถ้าคุณจะมาสู้ในเมืองเล็กมันก็จะง่ายหน่อยแต่condition แต่ละเมืองก็มีไม่เหมือนกัน ทีเนี้ยมาถึงตรงเนี้ย เริ่มรู้สึกว่าการย้ายเมืองมันยากแล้วใช่ไหมการย้ายประเทศมันยากแล้วใช่ไหม อยากจะบอกว่าสำคัญเลยนะครับ หา lawyer รอไว้เลย lawyer อ่ะดีดีที่สุดแล้ว คือเขาจะรู้เรื่องเอกสารเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะสุดท้ายไม่ว่าจะทำเป็น professional หรือจะเป็น server หรือจะเป็นโปรแกรมพิเศษ สุดท้ายคนไทยในปีนี้สองพันยี่สิบสี่ มาตายตรงไหนรู้ไหม มาตายตรงที่ว่า เจ้านายไม่ทำเอกสารให้ หมายความว่าการที่เราจะต่อวีซ่าต่อไปเพื่อที่จะมีสิทธิ์ได้เอกสาร permanent resident หรือ พี อาร์ ของเขาอะแล้วค่อยไปต่อยอดเป็น citizenship นะครับ มันจะต้องมีคนที่ยื่นขอเอกสารให้เรา ซึ่งก็คือเจ้านาย ทีเนี้ยการที่ company หรือบริษัทอ่ะเขาจะยื่นขอเอกสารตัวนี้ให้ได้อ่ะหมายความว่า company เขาจะถูกรัฐบาลแคนาดาตรวจสอบ จ่ายภาษีครบไหม มีคน Canadian ทำงานในบริษัทไหมทำไมถึงต้องจ้างต่างชาติ ต้องเขียนจดหมาย ต้องยื่นเอกสาร ซึ่งเอกสารทั้งหมดเนี้ยควรจะ นี่เป็นที่มาว่าทำไมควรมี lawyer คือ lawyer เขาจะรู้ว่าเขาต้องยื่นอะไรไปบ้าง ขนาด lawyer ยื่น เราจ้างให้เขายื่นนะ บางทีมันยังถูกรัฐบาลแคนาดาตีตกมาเลย ที่เมืองเก่าเนี่ยโบมีเจ้านายทั้งหมด สาม คนที่บอกว่าจะยื่นเอกสารให้ เจ้านายแรกยื่นไม่ได้ เพราะว่าเขาหนีภาษีอืมอันนี้อันนี้เล่ากันตามตรงนะก็แบบไม่ไม่ได้กล่าวถึงใครอ่าหนีภาษี เจ้านายคนที่สอง ยื่นไม่ได้เพราะบริษัทเปิดยังไม่ครบ สอง ปี บริษัทใหม่ก็ยื่นไม่ได้นะครับ เจ้านายคนที่สามอันนี้ยื่นได้ แต่ว่าโบกลัวเขา <laughs> โบกลัวเขาเกินไปคือเขามีความแบบน่ากลัวเขาแบบเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้แล้วคือการที่เรายื่นเอกสารไปกับเจ้านายคนใดคนหนึ่งเนี่ย แปลว่าเราจะได้จาก Open Work Permit คือเราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้กลายเปลี่ยนมาเป็น Closed Work Permit ก็คือหมายความว่าเราต้องทำงานกับเขา ถ้าสมมติว่ามีการแบบทะเลาะกันนู่นนี่นั่นเขาไล่ออกก็คือเรากลับประเทศ หรือเราต้องหา closed work permit คนใหม่ แล้วเราก็ต้องไปรอยื่นเอกสารอาจจะต้องกลับประเทศอีก คือมันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นเพราะฉะนั้นการที่จะ commit ตัดสินใจผูกมัดกับเจ้านายคนไหนอ่ะค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับโบก็เลยยอมที่จะลองย้ายเมืองมาดูเฮือกสุดท้าย มาเมืองนี้ สุดท้ายโบมาได้เจ้านายที่เมืองนี้ ให้ทายว่าได้ได้ได้เอกสารต่อไหม ไม่ได้นะครับ ก็คือเขาก็ คือเจ้านายเมืองนี้ดีครับ ดีกับโบมากๆ แล้วโบรู้สึกว่า เออคนนี้แหละที่โบอยากทำเอกสารด้วย แต่ ก็ติดปัญหาที่เขาไม่เคยยื่นเอกสารขอเอาชาวต่างชาติมาทำงานมาก่อน กรณีที่ไม่เคยยื่นเนี่ย ถ้ายื่นแล้วธุรกิจเปิดมานานนะรัฐบาลก็ถามอีกอ้าวคุณเปิดธุรกิจมาได้ตั้งนานแล้วทำไมต้องมาต้องการอ่า แรงงานต่างชาติตอนนี้ คุณเปิดมาได้เป็นสิบยี่สิบปีแล้วทำไมคุณมาต้องการตอนนี้ ก็ต้องไปตอบคำถามเขาให้ได้ ซึ่งโอกาสเสี่ยงที่ยื่นแล้วเอกสารจะไม่ผ่านก็มีสูง หมายความว่าโบจะเสียเงินฟรีนะครับ เอ่อสุดท้าย <sighs> ยากครับการย้ายประเทศในปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับโบนะ โบกล้าพูดว่ามันยากไม่มีอะไรง่ายนะครับ โบจะบอกว่าโบยอมแพ้ไหม คือมันมีวิธีอื่นที่เป็นโปรแกรมใหม่ๆ ที่รัฐบาลเขาเพิ่งเปิดแล้ว lawyer lawyer ของโบแจ้งมา แล้วโบรู้สึกว่าตอนเนี้ย ถึงเจ้านายเนี่ยจะมีสองอย่างเนาะ ถ้าสมมติว่าเรายื่นเขายื่นเอกสารให้เราจริงๆอ่ะหนึ่งคือเขาจะเรียกเงิน สองคือเขาจะเรียกเวลา โบรู้สึกว่าโบไม่พร้อม ที่จะย้าย ขนาดนั้น คือหมายความว่าโบรู้สึกว่า โบกำลังจะ spend เวลา ห้า ปีของชีวิตเนี่ยเพื่อเอกสารตัวนี้ ส่วนตัวโบนะ โบอยู่แคนาดามาประมาณปีกว่าๆเกือบสองปีอะอืม ทำให้โบคิดถึงบ้านคิดถึงเพื่อนครับ แล้วโบรู้สึกว่ามันมีอะไรมากมายหลายอย่างเลยที่โบยังไม่ได้ลองทำในวันที่โบตัดสินใจมาโบไม่เคยมาอยู่ต่างประเทศมาก่อน แล้วโบรู้สึกว่าสักครั้งในชีวิตอะโบอยากที่จะลองว่าการมามีชีวิตอีกฟากหนึ่งของโลกมันเป็นยังไง แล้วโบรู้สึกว่าโบได้ลองแล้ว คือมันบรรลุเป้าหมายโบแล้ว ตัวเอกสารนะได้ไม่ได้อะโบรู้สึกว่าโบพยายามเต็มที่แล้ว ย้ายเมือง ย้ายเมืองก็ไม่ใช่ว่าทุกคนตัดสินใจจะย้ายแล้วจะย้ายนะครับ คือโบรู้สึกว่าโบทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่โบจะทำได้แล้ว แล้วในเมื่อเอ่อเราทำเต็มที่แล้วอะโบไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจนะครับ เรารู้สึกว่าการกลับประเทศครั้งเนี้ยเป็นอะไรที่ น่าจะสนุก เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมันจะมีอะไร คิดว่าคงจะมีอะไรตามมาอีก ถามความรู้สึกอของคนที่อยากจะย้ายละกันว่าตอนนี้หลังจากดูคลิปนี้จบอะรู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย